ปิดท้ายความเคลื่อนไหวแวดวงมอเตอร์สปอร์ตวันนี้นะครับกันที่ความคาดหวังของแซนดี้สตูวิกยอดนักขับดาวรุ่งลูกครึ่งไทยนอร์เวย์นะครับตั้งใจที่จะคว้าแชมป์ในศึก European Formula three Open Championship สองพันสิบสาม ที่ประเทศเยอรมนีให้ได้ครับ ภายหลังเข้าร่วมดวลความเร็วในศึก European Formula three Open Championship สองพันสิบสาม เป็นฤดูกาลแรก แซนดี้ สตูวิกยอดนักขับดาวรุ่งลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการคว้ามาหนึ่งแชมป์และขึ้นโพเดียมอีกสองครั้งจากการแข่งขันทั้งสิ้นสี่ race ในสองสนามที่ฝรั่งเศสและโปรตุเกสเก็บไปแล้วทั้งสิ้นเจ็ดสิบสองคะแนนรั้งตำแหน่งจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพขณะนี้ล่าสุดนะครับตัวแทนจากไทยเดินทางเข้าสู่ประเทศเยอรมนีแล้วช่วงกลางดึกของวันพุธที่ผ่านมาเพื่อร่วมทำการแข่งขันสนามที่สามของปีนี้ที่สนามนูเบอร์กริงเซอร์กิตซึ่งถือว่าเป็นสนามที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกโดยจะดวลความเร็วการ race ที่ห้าและหกของปีนี้แซนดี้เดินทางเข้าพบสื่อมวลชนหลายสำนักก่อนบินเข้าสู่เมืองเบียร์โดยยอมรับว่าได้เปรียบคู่แข่งพอสมควรและก็มั่นใจว่าศักยภาพของตนเองและทีมนั้นสู้ได้ทุกคนตอนนี้นำค่อนข้างห่างนะครับแต่สิ่งที่ต้องทำหลังจากนี้ก็คือการรักษามาตรฐานการขับให้ดีที่สุดการเดินทางสู่เยอรมนีด้วยเป้าหมายในการคว้าแชมป์แม้สนามนี้จะยากแต่ก็มั่นใจว่าจะทำผลงานได้ดีไม่แพ้สองสนามแรกที่ผ่านมา
ก็สนามแรกก็คือที่สนามพอลริคาร์ดในประเทศฝรั่งเศสนะครับเอ่อสนามนี้มีสอง race นะครับ ทุกสนามมีสอง race แล้วก็ race ที่ หนึ่ง ผมได้ที่ สี่ แล้วก็ race ที่ สอง ได้ที่ หนึ่ง นะครับ ได้คว้าแชมป์มาเอ่อสนามที่ สอง ก็คืออัลการ์ฟที่โปรตุเกสนะครับ race หนึ่งผมได้ที่ สาม แล้วก็ ขอโทษ race หนึ่งผมได้ที่ สอง แล้วก็ race สองผมได้ที่ สาม นะครับ เอ่อนี่แปลว่าผมนำอยู่ใน Championship European Formula three Open นะครับเอ่อทิ้งห่างจากเบอร์ สอง ก็ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับ
แซนดี้ สตูวิกเป็นนักขับ แล้วหลายรายการในเวทีระดับอินเตอร์โดยล่าสุดนะครับมีการตกลงกับทีมแข่งในประเทศอิตาลีถึงการเข้าร่วมทดลองแข่ง จี พี ทู ซึ่งเป็นคลาสที่รองลงมาจากฟอร์มูล่าวันเพียงหนึ่ง หนึ่งขั้นเท่านั้นเองนะครับ แซนดี้ยังมีโปรแกรมแข่งขันในศึก European Formula three Open Championship สองพันสิบสาม ทั้งสิ้น หก สนาม รวมที่เยอรมนีในสุดสัปดาห์นี้ด้วย ที่ต้องแข่งขันในฤดูกาลนี้ ซึ่งหากผลงานคงที่ก็มีโอกาสสูงที่นักขับไทยรายนี้ จะสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ส่วนเรื่องการขยับไปแข่งใน จี พี ทรี นะครับ นักขับไทยเปิดเผยว่า ยังคงต้องรอการตอบรับจากผู้สนับสนุนอยู่